สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ นัดที่ 25 ของฤดูกาลนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับเล่นที่ King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือน Manchester united นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เลสเตอร์นะครับอยู่อันดับ 11 นะครับมี 32 คะแนน ส่วนแมนยูนะครับอยู่ที่ 6 มี 45 คะแนนนะครับ นี่คือรายชื่อ 11 ตัวจริงของฝั่ง เจ้าถิ่นนะครับเลสเตอร์ซิตี้ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลแผงหลังก็จะมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ จอห์นนี่อีแวนส์ เบนชินเวลริคาโดเปเรล่าตรงกลาง เอ็นดีดี เมนดี้มาร์คอเบตันเดวิดเกร เจมส์เมดิสันและหน้าเป้าเป็นจิมมี่วาร์ดี้ส่วนแมนยูครับผู้รักษาประตูเป็นเดวิดเดเคอาร์แผงหลังคริสมอลลิงวิตอรินเลิฟ ลุคชอดิโกดาโลตรงกลางเวียมาติสพอพ็อกปาเจสซี่ลินการ์ด อาเดเอเรล่าและ หน้าเป้าใช้มาคัสแรดฟอร์ดและ อองโตนี่มาเซียล เกมได้รับครึ่งแรก เลสเตอร์ซิตี้กับ Manchester united นะครับ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เสมอทั้งคู่นะครับ เลสเตอร์นี่เซอร์ไพรส์ครับบุกไปยันเสมอลิเวอร์พูลมาครับ1-1ที่แอนฟิลด์ ส่วนแมนยูครับ เกือบจะคาบ้านเหมือนกันนะครับเพราะว่าเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เสมอกับเบอร์ลี่ 2-2 ครับ เกมนั้นโดนนำไปก่อนถึง2ประตูนะครับ เบนชินเวล ตัดมาบอลอยู่ที่จิมมี่วาร์ดี้ วาร์ดี้ให้มาที่เบนชินเวล ชินเวลกลางสัปดาห์ที่เจอลิเวอร์พูลนี่เด่นครับ ทั้งชินเวลทั้งแฮร์รี่แม็กควาย เมดิสันให้มาที่อีแวนส์ เอ็นดีดี เมนดี้ให้เอ็นดีดี บอลวาร์ดี้ออกซ้ายมาร์คอัลเบรตันจิ้มต่อมาที่จิมมี่วาร์ดี้บอลฉลับมาที่เดวิดเกรโอ้โหติด น่าจะติดบล็อกนะครับ แล้วแมนยูจะสวนมาเซียลไม่ผ่านครับแล้วไปบอลของเลสเตอร์ เปเรล่า เดวิดเกรให้เมนดี้ เมดิสันติดลูกชอ ลินการ์ดคืน วางขึ้นมาครับบอลอยู่ที่มาเซียล แรดฟอร์ดคืนมาติสวางมาที่ อาเดเอล่าแต่ว่าไม่ทันแล้วครับ ชินเวลทุ่มมาที่เอ็นดีดีมาซิอัลฟาวครับ ฟรีคิกของเลสเตอร์ ชินเวลให้กับ แคสเปอร์ชไมเคิล เป็นชินเวล เมดิสันให้วาร์ดี้ ออกซ้ายที่มาอัลเบรตัน อัลเบรตัน มาที่เมนดี้ติดแรดฟอร์ดและแมนยูจะสวนครับแรดฟอร์ดให้ที่ลินการ์ดลินการ์ดวางไปบอลลึกครับแม็กควายดักไว้ได้ เอแวนส์ให้มาเปเรล่า เดวไรเกร วาร์ดี้ วาร์ดี้เปิดมาติดลูกชอ บอลตรงกลางครับเอ็นดีดี เดวไรเกร ลูกชอบออกมา เมนดี้ให้มาเดวไรเกรเกรเปิดเมนดี้จับแล้วโอ้ได้ด้วยโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้ บอลคือ เคลียร์ไม่ขาดครับแนวรับของแมนยู แล้วเมนดี้แปรลูกนี้ครับ หมดสิทธิ์ครับดาวิดเดเคอาพุ่งไม่ทันครับเลสเตอร์ขึ้นนำครับ โอ้โหแมนยู เสียประตูแทบทุกนัดครับ เกมนี้โดนไปก่อนด้วย นี่ครับคือ นี่ครับบอลลูกชอนี่ครับโอ้โห แล้วเสร็จเมนดี้เลยครับแปรด้วยซ้ายครับ นี่ครับพอแตะแล้วเหมือนจะ เกี่ยวบอลไม่ติดนะครับแล้วโดนเมนดี้ฉก แล้วก็เป็นประตูเลยครับ มาติสกลางสัปดาห์นี่ เลสเตอร์โอ้โหทำไมครับ เล่นดีครับ เจอลิเวอร์พูล แล้วเกมในบ้านนี่ จังหวะ เอเรล่าไป ฟาวนะครับ เลสเตอร์เล่นในบ้าน เอาชนะคู่ปรับร่วมเมืองมาแล้วนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอแวนส์ ริคาโด เปเรล่า วาร์ดี้ โดนจิ้มโดยสมอลลิงเปเรล่าให้มาวาร์ดี้พลิกวาร์ดี้ไปแล้ววาร์ดี้ให้มาที่ เดวไรเกรโดนเคลียร์ออกไปครับ แม็กควาย ให้เอาไบรตันบอลมาเมดิสันติดมาติส ให้มาที่มาเซียล เปเรล่า ไม่ทันนะครับ กลายเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ มาร์คอัลไบรตัน วาร์ดี้ติดลินเดเลิฟให้เดคีอาสมอลลิง แรชฟอร์ดสั้นๆกับพอป็อกบา ซ้ายครับลูกชอโยนมาดักไว้ได้ครับ บอลอยู่ที่แม็กควาย เจมเมดิสันให้ที่เปเรล่าเดบไรเกร ปอกบาตัดบอลได้ลูกชอโยนยาวไม่ถึงมาเซียวครับโดนดักก่อน แล้วอ้าวมาติสให้มาเซียว เล่นไม่ได้ครับ แม็กควายให้ บอลอยู่ที่เกร ริคาโดเปเรล่า ตอบส้นมาเกรให้เมดิสันไหลมาวาดี้ บาร์กเบรตันแม่แต่ว่า โดนดักก่อนครับ เป็นบอลของเลสเตอร์อยู่ครับ เดคาโดให้ เดบไรเกร วาดี้ติด มาเซียว โอ้โหแล้วจบเลยครับครึ่งแรก เลสเตอร์ครับทำได้ดีกว่าแมนยูนะครับก็เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนครับ1-0 ชมครึ่งหลังกันต่อครับ เลสเตอร์กับ Manchester united นะครับ แม็กควายให้ เมดิสัน เจมเมดิสัน เอาไบรตันจับยาว มาติดให้มาเซียวไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปที่แม็กควาย อีเวนส์ ออกขวามาที่ริคาโดเปเรล่า เดวไรเกร มาตรงกลางเอ็นดีดีไหลมาที่จิมมี่วาร์ดี้โอ้โหแล้วตามซับโดยมาร์คอัลไบตันโอ้โห2-0เลสเตอร์ทิ้งห่างออกไปครับโอ้โห โอ้เอาละครับ แมนยูตามหลังถึง2ประตูครับ โอ้จังหวะที่ เอ็นดีดีครับแล้วผ่านมาวาร์ดี้ซัดด้วยขวา โอเดคอาปัดออกมา เข้าทางมาร์คอัลเบตัน ซึ่งอัลเบตันก็อยู่ตรงนั้นนะครับโอ้โหปัดมาเข้าทางครับ ไม่มีใครประกบมาร์คอัลเบตันเลยครับ โอ้โหแล้วเป็นประตูที่2ของเลสเตอร์เอาแล้วครับ แมนยูจะเล่นอย่างไรต่อไปครับมาถึงตรงนี้ โอ้ตามหลังถึง 2-0 ฤดูกาลที่แล้วนี่ เลสเตอร์กับแมนยูเล่นที่นี่นะครับเสมอกัน 2-2 ส่วนต้นฤดูกาลนี่เป็นเกมแรกนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหลินการ์ดไม่เข้ากรอบนะครับ โอ้โห โอกาสที่จะตีไข่แตกของแมนยู บอลมันจะเกือบจะกักหาไม่เจอนะครับโอ้แต่เหมือนจะโดนไม่เต็มนะครับ เจสซี่ลินการ์ด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมแรกเนี่ย แมนยูชนะเลสเตอร์ 2-1 นะครับ แล้วเลสเตอร์มักจะทำผลงานได้ดีเวลาเจอทีมใหญ่นะครับแล้ววาร์ดี้มาครับวาร์ดี้ สุดท้ายเล่นไม่ได้แมนยูจะสวนมาเซียล เหลือไปที่เจสซี่ลินการ์ด ลินการ์ดฉลับไรเกรบอลอยู่ที่ริคาร์โดเปเรล่า แม็กควาย ให้มาที่มาร์คอัลเบรตันแฮร์รี่แม็กควาย อัลเบรตันให้ที่เบนชินเวล วาร์ดี้โดนสไลด์ครับโดยดาโล น่าจะมีการเปลี่ยนตัวครับ หรือว่าฝั่งไหน เลสเตอร์เอา ชินกิโอคาซากิครับลงไปแทนเจมส์เมดิสันส่วนแมนยูครับส่ง โรเมโลลูกากูครับลงไปแทนแอนโทนีมาเซียล ดาโล วางขึ้นมา ไม่ได้ครับ เอ็นดีดี มาร์คอัลเบรตัน เบนชินเวล ชินเวลให้มาร์คอัลเบรตันไหลฉลับบอลอยู่ที่วาร์ดี้ดูว่าวาร์ดี้ล็อกแล้วไปได้วาร์ดี้ให้มาที่โอคาซากิแล้วบัตบอลฉลับ ไปเข้ามือเดเคอาซะก่อนโอ้โหเกือบจะ 3-0 โอ้วันนี้เลสเตอร์ลุยมาแต่ละครั้งนี่ได้ลุ้นเลยนะครับ วาร์ดี้ ฉีกขวามาที่ริคาโดเปเรล่าหนีลูกชาวได้ให้ที่โอคาซากิอุ้ยจับ โดน เคลียร์ออกไปก่อนครับ ลูกากูอเล็กซิสซานเชส ส่งลงมานะครับตัวสำรอง ลูกชอไหลมาแล้วลูกากูซัดไกล ไม่เข้ากรอบนะครับโอ้โหคือภาพมาว่าบอลตกด้านหลังตะข่ายนะครับ แมนยูเองก็ต้องเร่งเครื่องเพื่อจะ ตีไข่แตกให้ได้ก่อนครับเกมนี้ ลูกากูยิงไม่เข้ากรอบนะครับ มีการเปลี่ยนตัว แอนดี้คิงครับลงไปแทน แล้วก็ แอสซิยังลงไปแทนเจสซี่ลินการ์ดนะครับ คิงนี่ลงไปแทนไรเกรนะครับ เปร่า ได้ทุ่มอยู่ครับแมนยู คริสเตียนฟุกครับลงไปแทนเบนชินเวลโอ้ผู้ตัดสิน <laughs> ก็รีบบอก รีบเดินหน่อยน้อง <laughs> เอล่าทุ่มมาอเล็กซิส แอซี่ยัง ป็อกบา ไปได้ให้ จังหวะสุดท้าย บอลลึกไปถึงเชไมเคิล อีแวนส์ บอลอยู่ ริคาโดครับแอนดี้คิง โอคาซากิ แอนดี้คิง เปเรล่าไปไม่ได้ติดลูกชอ ลูกาโกติดอีแวนส์ครับ อีแวนส์เองก็เคยเป็นเด็กเก่าของแมนยูนะครับสมอลลิง บอล แมนยูขึ้นไม่ค่อยได้ครับโอคาซากิโอ้โหโดนสไลด์ไม่ฟาวครับ ลูกได้เปรียบครับแอนดี้คิงให้มาที่วาร์ดี้ไหลมา <laughs> โดนเคลียร์ออกไป เลสเตอร์ยังได้อยู่เอดีดีให้มา คิง ไหลมาไม่ล้ำโอคาซากิจับยาวไปหน่อยครับแม่เดี๋ยวเขาจะไปแล้วเอ้าฉลับมาวาร์ดี้หักไปติดลินเดเลิฟ โอ้เลสเตอร์พยายามจะลูกที่3ครับ คริสเตียนฟุก โอ้เลสเตอร์ บาอีกแล้ว <laughs> แต่ ยังไงครับมาติส ไม่ทันครับบอลอยู่ที่คริสเตียนฟุก ฟุกไหลให้โอคาซากิบอลลึกไปถึง DKR ครับ โอ้โห กำลังจะกลับไปไม่มีแต้มนั่นแหละครับโอ้โหผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะ Manchester united ได้2-0ครับ โอ้โหของจริง <laughs> ก็แฟน เรดอาร์มี่แฟนผีแดงก็อย่าซีเรียสนะครับเกมนี้มันเป็นแค่เกมเท่านั้นนะฮะ ของจริงจะอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ของจริงแข่งวันอาทิตย์ที่3กุมภาพันธ์นะครับ เวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ ทางช่อง beIN Sports 1 และก็ช่อง PPTV HD กดหมายเลข36นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าหากพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เราดูเพื่อความบันเทิงนะครับงดดราม่านะฮะ <laughs> เอาครับผมต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ